สวัสดีครับผมสอนแอดมินเพจ Drive Master นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว โอ บี ดี ทู ตัวใหม่นะครับ คือมาแซนแทนตัวเก่าที่ก็ตัวนี้เป็นชื่อ Max Z สิบสอง นะครับ Car Smart Gauge โอ บี ดี ทู บวก จี พี เอส นะครับผม ผมสั่งมาสองตัว จัดมาสองตัว เดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะแจกลูกเพจนะครับ เดี๋ยวแจกยังไง เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ อันนี้คือที่ผมสั่งมานะครับ หน้าตามันจะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ติดตั้งได้เองนะครับ สั่งมาจาก Shopee ออนไลน์นะครับ ช่องออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ออนไลน์ที่สั่งไว้ให้นะครับ ก็ราคาค่อนข้างดีอยู่นะครับ เป็นรุ่น แซด สิบเอ็ด นะครับ Max Warranty สอง ปีนะครับผม เนี่ยตาม ไลน์ ไอ ดี นี้ก็ได้ครับเนี่ยเวลาสั่งเนี่ยครับ Facebook ไลน์ ไอ ดี แกะมาดูเลยนะ unbox มาดูแล้วนะครับ ก็ในกล่องเนี่ยจะมีชิ้นส่วนอยู่ สองล็อกสองบล็อกใหญ่ๆนะครับ บล็อกแรก ชึบ สองแล้วก็นี่คู่มือ นะครับ คู่มือก็เป็น คู่ ภาษาไทยนะครับผมประมาณนี้นะครับ คู่มือ กล่อง ไปแล้วก็ ในกล่องนะครับก็จะมี ชุดนี้นะครับเป็นชุดของ ตัวเกจนะครับอ๋อตัวเกจน่ารักนะครับไม่ใหญ่ดีเลยครับเพราะว่าครั้นี้ผมจะไปใส่รถที่บ้านนะครับรถ ครอบครัวไว้ใช้ไปเที่ยวนะครับ เป็นรถเป็นแวนก็ไม่ต้องใช้ โอ บี ดี ทู อะไรเยอะแยะไปนะครับหน้าตาโอ้น่ารักเลยถือว่า เนี่ยเทียบฝ่ามือนะครับเนี่ย แค่นี้เองครับก็คือแค่ครึ่งฝ่ามือเองก็ถือว่ากลมๆเล็กๆติดแล้วไม่น่าจะไม่เกะกะดีนะครับก็มี เมนูนะครับกดตรงนี้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับเนี่ยตรงนี้นะเมนูหมุนซ้ายหมุนขวา ครับแล้วก็ช่องต่อนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกาวยึดกับฐาน มีวารันตีมาให้สองปีนะครับผม แล้วก็เก็บนี่นะครับวางไว้ก่อนแล้วก็ส่วนกล่องนี้ มันก็จะเป็นชุดอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นพอร์ตที่ ต่อมาที่ โอ บี ดี ทู นะครับแล้วก็ แล้วก็เสียบลิงก์ตรงนี้หรือว่าเป็นพอร์ต ใช้ ยู เอส บี นะก็ได้นะครับ Type B C แล้วเสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับตัวต่อเข้าไป เนี่ยครับ นะครับ แต่ถ้าเราต่อ โอ บี ดี ทู นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นใสๆนะครับ แล้วก็พอร์ตก็เหมือนกันนะครับเป็นเสียบนะครับ แสดงว่าตัวนี้ไม่มีฐานมานะครับ ไม่มีฐานมา ฐานเนี่ยก็ใช้วิธีเนี่ยครับแปะกาวตรงนี้เลยครับ แปะคอนโซลจุดที่เราจะวางเลย ก็จะไม่ไม่สูงโดดเด่แต่ก็อาจจะมีจุดอ่อนนิดนึงตรงที่อาจจะปรับมุมอะไรไม่ได้งั้นเพราะฉะนั้นก่อนที่จะติดกาวเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะครับ ว่าจะติดตรงไหนนะครับผมเนี่ยครับหน้าตาของเกจตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันที่เขามีให้มานะครับ ก็มี แสดงอุณหภูมินะครับ เข็มทิศนะครับผมความเร็วนะครับ โวลต์แบตเตอรี่วัด boost เทอร์โบด้วยนะครับ ตัวนี้รวม boost เทอร์โบแล้วก็แสดงจอภาพรวมนะครับ หลักๆก็คือซื้อมาไว้แสดงค่าพวก อี ซี ที นะครับ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับโวลต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็พวก อะไรอย่างนี้ต่างๆ ทั่วไปนะครับ ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบต้อง full time แบบ full detail แบบที่ผมใช้อยู่นะครับ กับรถพวกเทอร์โบนะครับ อันนี้รถแบบ เอ็น เอ ธรรมดาก็ใช้อย่างนี้นะครับ ราคาก็ไม่ถึงพันนะครับ เห็นตรงนี้มีที่ผมสั่งมามีโปรอยู่ นะครับ ลองลองดูนะครับ อ่า Max Z สิบเอ็ด Car Smart Gauge นะครับ เดี๋ยว ไปใส่ให้ ที่รถให้ดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ผมก็เอาเกจมาลองติดกับรถ Step Wagon นะครับ ก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ ใต้นี้นะครับ แล้วก็ต่อสายขึ้นมาพอดีมีสายเดิมอยู่แล้วนะครับ เพราะเกจเดิมมัน ที่ใช้อยู่อันนี้มันค่อนข้างรวนก็เลย จัดสั่งอันนี้มาเพื่อจะใส่คันนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็น Honda Step Wagon นะครับ เครื่อง สองพัน นะครับ ปีประมาณ สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็ จากหน้าปัดก็เห็นว่าไม่มีไม่มีเกจความร้อนนะครับผม มีแต่เกียร์วัดรอบ ความเร็วแล้วก็อัตราน้ำมันอัตราการกินน้ำมันนะครับน้ำมันในถังนะครับ ก็เลยซื้อเกจนี้มานะครับ เพื่อจะใช้งานก็ เสียบแล้วก็ติดปกตินะครับ อุณหภูมิ หกสิบแปด ก็น่าจะใช่นะครับ ประมาณนี้แล้วเพราะเพิ่งสตาร์ทเครื่อง ถือว่าใช้งานได้ ก็จะมีโชว์ค่าสองอันนะครับ อ่ารถ มี oil temp ที่ผมตั้งไว้แล้วก็ อี ซี ที นะครับผม ทีนี้ ตัวล่างเนี่ย เราจะเขี่ยไว้นะครับ เขี่ย เขี่ยเป็น อาร์ พี เอ็ม ก็ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ค่อนข้างจะตรงนะครับกับหน้าปัดนะครับ แล้วก็ Fuel นะครับ แรงดันน้ำมันนะครับ Map Sensor Map Pressure Sensor นะครับ Oil Temp หกสิบหก ข้างบน แล้วก็มี เอ เอฟ Ratio นะครับ ที ซี พี พี เอส ไอ นะครับ กิโลเมตร ไอ เอ ที นะครับ อี แอล ดี ไม่ต้องใช้อะไร อ่า ส่วนใหญ่ที่ตั้งก็จะตั้งเป็น อี ซี ที นะครับผม เดี๋ยวผมขอถือกล้องอีกมุมนี้ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยผมก็จะปกติผมจะใช้เป็น ตัวแบตเตอรี่ครับ ผมเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่โวลต์นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่นี้นะครับผม พื้นฐานที่ดู อันนี้ก็เป็นค่าทั่วไปนะครับ แต่ว่าพี่เปลี่ยนค่าได้ก็เปลี่ยนได้แค่สองตัวล่างนะครับ ก็คือตามที่ผมตั้งไว้คือ อี ซี ที อุณหภูมิน้ำเย็นแล้วก็โวลต์แบตเตอรี่นะครับ นะครับ นี่ตั้งค่าย้อนกลับก็คือการเซตเมนูนะครับ อันนี้ตั้งติดตั้งค่านะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นเช็คสแกนหรือลบโค้ด โอ บี ดี ทู นะครับ ที่มันรวนๆนะครับ สแกนลบโค้ดที่โชว์ไฟโชว์นะครับว่าเกิดการเนี่ยเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีสแกนนะครับ ล้างค่าสแกนกดกดลงไปเนี่ย มันก็จะสแกน no fault นะครับ แล้วก็ ก็กดใหม่ มันต้องวนเป็นเมนูใหม่ นี่ครับ speed โอ้โทษครับ ดี มันก็ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันก็มีโชว์ค่าต่างๆนะครับ อันนี้โชว์ค่าทั้งหมดนะครับของรถนะครับ Engine Load Coolant Temp Fuel Trim นะครับ ต่างๆนะครับ โชว์หมดเลยนะครับ อันนี้โชว์หมดทุกอย่าง แล้วกดเราเปะมันนึงแล้วก่อน นะครับ ก็หลักๆก็ใช้งานประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะมาใส่แทนตัวเก่าที่มันเสียนะครับ ซึ่งค่าที่ผมจะใช้โชว์หลักๆก็เป็น อ่า ผมโดนดิปุ่มปุ่ม มีโวนะครับกับ ออยไอ water temp นะครับ oil temp ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผม เสร็จแล้วก็ตัวนี้ อ่ะเลย อืม อ่า ประมาณนี้นะครับที่ใช้ ก็คงโชว์แค่นี้สำหรับเกจตัวนี้นะครับ ที่ใช้ตั้งค่า อันนี้เขาเป็น Honda Step Wagon นะครับ ผมจะมีลองทั้งสามคันนะครับ มีคันนี้นะครับ แล้วก็มีรถ อ่า Honda Turbo นะครับ แล้วก็มีรถยุโรปเป็นเครื่อง Turbo นะครับ ก็เปรียบเทียบกันว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมใส่เทียบให้เห็นนะครับ ระหว่าง โอ บี ดี ทู ตัวนี้นะครับ กับรถยุโรปนะครับ เครื่อง Turbo นะครับ ก็มาดูค่ากันนะครับ ผม ถ้าดูจากค่านะครับ สังเกตไหมครับ ผมดูค่าของจากเครื่องยนต์ด้วย ของจากเครื่องยนต์จริงๆที่หน้าปัดนะครับ เป็น coolant temp นะครับ ก็คือ ห้าสิบเก้า องศา แล้วก็ดูที่เกจนะครับ เกจก็คือ ห้าสิบเก้า องศา หกสิบ องศานะครับ ก็คือใกล้เคียงกันมาก ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับ ห้าสิบเก้า องศานะครับ ห้าสิบหกสิบ องศาพร้อมกันนะครับ นะครับ หกสิบ องศาพร้อมกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างตรงนะครับ เดี๋ยวผมลอง oil temp oil temp อาจจะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ หกสิบ องศา ห้าสิบเก้า องศานะครับ ที่เกจคือ ห้าสิบเก้า ที่ตัวรถคือ หกสิบ องศา นะครับ ให้ดู เห็นไหมครับ ที่เกจคือ ห้าสิบเก้า ที่ตัวรถ หกสิบ องศา oil temp นะครับ อันนี้คือการ test ว่าค่ามันวัดได้ไหมวัดวัดได้จริงไหมนะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้นะครับ แม้กับรถยุโรปนะครับ แต่กับรถที่เป็นตระกูล Honda Turbo เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะเหมือนมันวัดค่าไม่ไม่ได้ครับ วัดได้แต่ไม่ค่อยตรงก็คือ อาจจะแนะนำตัวนี้สำหรับรถ ตัวรถที่เป็นเครื่อง เอ็น เอ ธรรมดานะครับ หรือว่ารถที่เป็นรถยุโรปถือว่าใช้ได้แต่ถ้าครับ Honda ที่เป็นระบบใหม่ๆเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็คืออาจจะต้องปรับเป็นรุ่นอื่นที่มีราคาสูงกว่านิดนึงนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นภาพนะครับสำหรับตัวรถ ยุโรปเทอร์โบนะครับ ว่าเป็นยังไงค่าตรงไหมนะครับสำหรับเกจตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูอีกทีก็ได้ลองเข้าโหมดอื่น เดี๋ยวดูว่า อืม ผมไล่ดูว่า อาร์ พี เอ็ม มันตอบสนองเร็วไหมนะครับ เดี๋ยวเข็นเข็มไหมผมจะให้ดูหมดรอบ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับจะมี delay นิดๆหน่อยๆไม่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 ถือว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่ใหญ่โตนะครับ ก็คือใช้งานก็ได้นะครับ เกจก็ค่อนข้างโชว์ค่าตามนั้นนะครับ หกสิบสาม หกสิบห้า boost เทอร์โบนะครับ boost เทอร์โบก็กระดิกแต่ตอนนี้ไม่เข้าเกียร์ boost ก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วครับ ประมาณนี้ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อกันตามลิงก์ที่ผมจะให้ไปนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัว Max Z สิบเอ็ด นะครับ ราคาเหมือนตอนนี้มีที่ผมซื้อมันมีโปรอยู่ก็คือไม่ถึงพันหนึ่งนะครับ ลองไปกดดูเดี๋ยวในลิงก์แปะลิงก์ให้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม Drive Master Page นะครับผม ขอบคุณครับ